สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นหลักการนะครับในการเกานะครับ อีกเช่นเคยเนาะนิ้วที่เราจะฝึกเกาวันนี้นะครับ part นี้ก็จะเป็นนิ้ว I ไม่ใช่นิ้ว P นะครับ แล้วก็นิ้ว M เนาะ PM นะครับ แล้วก็ I สุดท้าย ก็เป็น2นิ้วนี้ MA แล้วย้อนกลับมา I ตัวทวนนะครับ P นะครับกับ M ก็คือนิ้วโป้งกับนิ้วกลาง PM นะครับ ก็คือสาย6กับสาย2ต่อไปนิ้ว I ครับสาย3ครับ แล้วก็ MA สาย2กับสาย1ยากนิดนึงเนาะสลับซับซ้อนนิดนึงครับ PM นะครับ I MA I นะครับ PM I MA I นะครับก็ตัวขอยกตัวอย่างเช่นคอร์ด D เนาะ เวลาเราฝึกนะครับ ตัวนี้นะ PM ก็คือนิ้ว4ไม่ใช่สาย4กับสาย2แล้วก็ เราจะได้ยินอย่างนี้เนาะตึงตึงตึงเสียงซาวก็จะซอฟต์นิดนึงนะครับ หรือว่าเราอาจจะแกะเอามาสักท่อนใดท่อนหนึ่งก่อนก็ได้ตัวเล่นเป็นตัวดำก่อนนะเล่นอยู่ที่คอร์ด D ก่อนนะครับ สาย4นะครับกับสาย2แล้วก็กลับมาสาย3แล้วก็สาย2กับสาย1พร้อมกันแล้วก็กลับมาสาย3อย่างนี้เนาะ หรือว่าเป็น PIM แล้วก็ IM MA แล้วก็ I อย่างนี้เนาะ ดูให้ดีนะครับฝั่งนี้นะครับ3อ้าว ไปเรื่อยๆ ต่อไปเราได้แล้วนะครับก็ลองเป็นขบิดหนึ่งชั้นเนาะขบิดหนึ่งชั้นก็จะเพิ่มอัตราส่วนเข้าไปนะครับ ทีนี้นะครับพอเราได้คอร์ดหนึ่งช่องหนึ่งแล้วนะครับก็ลองฝึกนะครับคอร์ด D ต่อไปคอร์ด B minor คอร์ด G ครับ แล้วก็คอร์ด A ครับ อย่างนี้เนาะอาจจะเล่นคอร์ดละ4จังหวะครับ3และ C และ B G แล้วก็ A เราย้อนไป C แล้วย้อนไป D B minor A G แล้วก็ลงมา A แล้วก็ลงมา D แบบวันนี้ไม่ยากนะครับไม่ยากเนาะเราลองเอาไปฝึกก่อนนะครับ มันจะคล้ายๆกับ M กับ A นะแต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นสาย6กับสาย2แล้วก็สาย3แล้วก็สาย2กับสาย1มีการ double นิ้วนะครับหรือว่า double stop นิ้วนะครับหรือว่ามีเสียงซ้อนกัน2เสียงนะครับอยู่2ที่เนาะ P กับ M P กับ M แล้ว M เดียว แล้ว M กับ A แล้วก็ I เดียว นะครับ โอเคนะครับ ก็ลองไปฝึกดูครับแล้วเราเจอกันคลิปหน้า EP หน้าสำหรับ EP นี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ